ลอสแองเจลิส มหานครแห่งสื่อบันเทิง เมืองที่คนมีความฝันต่างก็มาไขว่คว้าหาโอกาส เพราะเมืองแห่งนี้เป็นแหล่งที่ตั้งของกองถ่ายและสตูดิโอใหญ่ๆ ของค่ายสื่อบันเทิงระดับโลก มันจึงไม่แปลกตานัก หากคนในเมืองจะเห็นเหล่านักล่าฝันเหล่านั้นวิ่งวุ่นไปทั่วเมืองเพื่อไขว่คว้าหาโอกาส เช่นเดียวกับหญิงสาวที่ชื่อมีอา ที่กำลังเผชิญปัญหารถติดบนถนนต่างระดับของเมือง แอล เอ ในท่ามกลางฤดูหนาวกับอากาศที่กำลังอุ่นพอดี มีอาที่เหมือนคนทั่วไปบนท้องถนนแห่งนี้ ที่กำลังหากิจกรรมบางอย่างทำให้ผ่านพ้นช่วงเวลารถติดที่แสนน่าเบื่อ บนถนนต่างระดับของเมือง แอล เอ ภายในรถพรีอุสคันเก่ง เธอได้พูดคุยโทรศัพท์ จนชายหนุ่มรถคันข้างหลังก็ไม่ค่อยพอใจ ที่รถของเธอไม่เคลื่อนไปข้างหน้าสักที ชายหนุ่มคนนั้นได้เบียดรถของมีอาและขับแซงเธอไป แถมเมื่อทั้งสองได้เผชิญหน้ากัน เขาคนนั้นก็มองมายังมีอาด้วยสายตาที่ไม่พอใจอย่างที่สุด ซึ่งที่จริงแล้วมีอาไม่ได้คุยโทรศัพท์กับเพื่อนของเธอแต่อย่างใด เธอเพียงแค่ซักซ้อมบทเพื่อแคสตัวนักแสดงเพียงเท่านั้น มีอาเธอมีความฝันอย่างแรงกล้าที่อยากจะเป็นนักแสดง เธอจึงตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัย และมาทำงานที่ร้านกาแฟที่ตั้งอยู่ภายในสตูดิโอถ่ายหนัง เพราะการทำงานที่นี่ เธอสามารถโกหกหัวหน้าเพื่อไปแคสงานได้ และข้อดีอีกอย่างที่ร้านกาแฟของเธอตั้งอยู่ในสตูดิโอถ่ายหนัง คือบ่อยครั้งเหล่านักแสดงคนดังก็มักจะเข้ามาดื่มกาแฟที่ร้าน มันจึงสร้างขวัญและแรงผลักดันให้เธอไกลๆ ที่เธอเองก็มีความฝันอยากจะเป็นแบบนั้น แต่จู่ๆมีอาก็นึกออกว่ามันถึงเวลาที่เธอต้องเดินทางไปแคสบทที่เธอใช้เวลาซักซ้อมอยู่เป็นเวลานาน ด้วยความเร่งรีบ บวกกับเธอเองก็จดจ่ออยู่แต่กับบท ระหว่างที่เธอกำลังจะออกจากร้าน เธอได้เผลอชนกับกาแฟของลูกค้า จนเสื้อของเธอนั้นเต็มไปด้วยรอยเลอะ มีอาแก้ปัญหาโดยการใส่แจ็คเก็ตทับรอยและเดินทางไปแคสต่อไป ในการแคสครั้งนี้ เธอก็ได้แสดงศักยภาพออกมาเต็มที่อย่างเช่นทุกครั้ง แต่มันก็เป็นอย่างทุกที ต่อให้เธอพยายามแค่ไหน มันก็จะพ่ายแพ้ให้เหล่าบรรดาเส้นสาย และนักแสดงที่ทางทีมงานมีในใจอยู่แล้ว เธอเดินออกจากห้องแคสพร้อมกับคราบกาแฟบนเสื้อ และสีหน้าที่หมดอาลัยตายอยาก ตลอดทางเดิน มันก็เต็มไปด้วยหญิงสาวที่สวมใส่เครื่องแต่งกายแบบเดียวกับเธอ และทุกคนต่างก็ขมักเขม้นกับการอ่านบทเพื่อเข้าไปแคส มีอาที่เห็นภาพนั้น มันก็ยิ่งสร้างข้อเปรียบเทียบให้เธอไปกันใหญ่ ในตอนนี้มีอาเธออาศัยแชร์บ้านพักร่วมกับเพื่อนๆที่มีความฝันแบบเดียวกับเธอ และเหล่าเพื่อนๆของเธอก็ประสบพบเจอเหตุการณ์ไม่ต่างจากเธอสักเท่าไหร่ พวกหล่อนเลยพากันโน้มน้าวชวนมีอาไปร่วมงานปาร์ตี้เพื่อเสาะหาเส้นสายในการทำงาน แม้ตอนแรกมีอาจะทำท่าปฏิเสธอยู่ท่าเดียว แต่สิ่งที่เธอพบเจอในวันนี้และอีกหลายๆวันก่อนหน้า มันก็ได้เปลี่ยนความคิดจนยอมตกลงคำชวนในที่สุด แต่มีอานั้นรู้ดีว่าเธออยากทำความฝันด้วยความสามารถของเธอเอง จนสุดท้ายเธอก็ได้เลี่ยงออกจากงานกลางคัน แต่เจ้ากรรมรถพริอุสของเธอก็ดันโดนตำรวจยกไปซะได้ ระหว่างที่กำลังเดินเตร็ดเตร่กลับบ้านอย่างใจลอยอยู่นั้น เสียงเปียโนจากร้านลิปตันก็ได้ทำให้เธอหยุดชะงักอยู่หน้าร้านครู่หนึ่ง ก่อนที่เธอจะตัดสินใจเดินเข้าไปในร้าน มีอาเธอมองชายหนุ่มที่กำลังบรรเลงเปียโนกลางร้านด้วยสายตาที่เป็นประกาย ย้อนกลับมายังช่วงเช้าของวัน ชายหนุ่มคนที่มองมีอาด้วยสายตาหาเรื่องคนนั้นมีชื่อว่าเซบาสเตียน หลังจากที่แซงรถของมีอา เขาคนนั้นก็ได้มานั่งจิบกาแฟ พลางกับมองไปยังบาร์แจ๊สที่ชื่อว่าแวนบีก และเมื่อเขากลับมายังอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง เขาก็ได้พบกับพี่สาวที่กำลังนั่งบนเก้าอี้นักดนตรีแจ๊สคนโปรด และสาเหตุที่พี่สาวมาถึงอพาร์ตเมนต์ของเขา เธอสุดแสนจะเบื่อหน่ายกับชีวิตจนตรอกของน้องชาย เธอจึงพยายามแนะนำหญิงสาว เพื่อหวังให้เซบาสเตียนมีชีวิตที่เข้ารูปเข้ารอยมากกว่านี้ แถมเธอยังบอกให้น้องชายเลิกไปมองบาร์แจ๊สที่กำลังจะเจ๊งร้านนั้นได้แล้ว แต่ทางเซบาสเตียนก็ยืนกราน มันเป็นความฝันสูงสุดของเขา ว่าเขาอยากจะได้ร้านนั้นเพื่อเปิดบาร์แจ๊สแบบดั้งเดิมของตัวเอง เนื่องจากในยุคนี้การจะหาดนตรีแจ๊สแบบดั้งเดิมมาเสพมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เขาเลยอยากสืบทอดแนวดนตรีที่เขาชอบต่อไป เซบาสเตียนเป็นนักดนตรีไส้แห้งที่หลงใหลในดนตรีแจ๊สดั้งเดิมเอามากๆ มากที่ขนาดเขาแอบเล่นแนวดนตรีที่เขาชอบในที่ทำงาน จนเป็นเหตุให้โดนไล่ออก แต่เพราะฝีมือที่ขั้นเทพ เขาจึงได้รับโอกาสจากผู้จัดการร้านว่าจ้างกลับมาเล่นอีกครั้ง แถมครั้งนี้ผู้จัดการก็ยังกำชับอย่างหนักแน่น ห้ามเซบาสเตียนเล่นเพลงตามใจนึกแบบครั้งที่แล้ว หากเขาคิดอยากจะลองดี ครั้งนี้ทางผู้จัดการจะไม่ปราณีอีกต่อไป แต่ต่อให้ได้รับคำสั่งแบบนั้น ด้วยความเบื่อหน่ายที่ต้องเล่นแต่เพลงที่ตัวเองไม่ชอบ เมื่อทุกคนเผลอ เซบาสเตียนก็แอบบรรเลงเพลงแจ๊สดั้งเดิมที่เขาชอบ แต่ต่อให้เขาจะเล่นจนจบเพลง ลูกค้าภายในร้านก็ไม่มีใครสังเกตเลยสักคนว่าเพลงที่เขาเล่นมันได้เปลี่ยนไป ยกเว้นก็แต่หญิงสาวที่เพิ่งจะเดินเข้ามาในร้าน ที่กำลังมองมายังเขาด้วยสายตาเป็นประกาย แต่เซบาสเตียนก็ไม่มีเวลาให้มองดวงตาคู่นั้นมากนัก เพราะในเวลานี้ผู้จัดการกำลังกวักมือเรียกเขาด้วยความเดือดดาล และมันก็เป็นอย่างที่คิด ผู้จัดการได้ไล่เซบาสเตียนออกทันที แม้เขาจะพยายามขอโอกาสอีกครั้งก็ตาม ทางด้านมีอา ที่เห็นนักดนตรีคนนั้นกำลังเดินมายังที่เธอยืน เธอไม่รอช้าที่จะเข้าไปหาเขาเพื่อกล่าวชมในฝีมือ แต่ยังไม่ทันที่จะเอ่ยคำใดๆ นักดนตรีคนนั้นก็เดินมาทางเธอด้วยใบหน้าที่เคร่งขรึมไร้อารมณ์ แถมยังกระแทกไหล่ของเธออย่างเสียมารยาท หญิงสาวที่เห็นกิริยานั้น เธอได้แต่ยืนอึ้งจนพูดไม่ออก ตลอดทั้งฤดูหนาว มีอาก็ยังคงไปแคสงานอยู่เรื่อยๆ แต่มันก็เป็นอย่างทุกครั้งที่เธอไม่เคยได้รับเลือกเลย จนกระทั่งฤดูใบไม้ผลิได้มาเยือน วันนี้มีอาได้มาร่วมงานปาร์ตี้ที่เหล่าดวงดาวดวงใหม่ของฮอลลีวูดมารวมตัวกัน เพื่อนๆของเธอได้เป็นแม่สื่อให้เธอได้รู้จักกับนักเขียนชื่อดัง ซึ่งนักเขียนคนดังก็เริ่มโพธนาทันทีว่าอาชีพของเขากำลังรุ่งโรจน์แค่ไหน มีอาที่คร้านจะฟัง เธอได้ขอตัวโดยบอกว่าจะออกไปหยิบเครื่องดื่ม ระหว่างที่เธอเดินเล่นไปทั่วงาน เธอก็เผอิญเห็นนักดนตรีจอมหยิ่งที่กำลังกดคีย์บอร์ดอย่างไม่เต็มใจ เธอรู้ว่าชายคนนั้นไม่ค่อยเต็มใจจะทำงานนี้เท่าไหร่ และดูเหมือนเขาจะเกลียดแนวเพลงที่เขากำลังเล่นเอามากๆ เธอเลยนึกอยากจะแกล้งเขาโดยการไปขอเพลงที่เขาเกลียดเพิ่ม มีอาเธอดูชอบใจมากๆ เมื่อเห็นปฏิกิริยาจากชายคนนั้น ที่กำลังทำหน้าสังกะตายระหว่างเล่นเพลงที่เธอขอ ส่วนสาเหตุที่เซบาสเตียนมาอยู่ในงานปาร์ตี้ หลังจากที่เขาโดนไล่ออกจากร้านอาหารครั้งก่อน มี passion อย่างเดียวก็อยู่บนโลกทุนนิยมนี้ไม่ได้ เขาจึงได้รับงานกับวงดนตรีเล็กๆ คอยตระเวนเล่นตามที่ผู้ว่าจ้างต้องการ เมื่อเซบาสเตียนได้สบตากับหญิงสาวจอมขี้แกล้ง เขาก็ต้องประหลาดใจอยู่หน่อยๆ ที่ได้พบกับหญิงสาวคนนั้นอีกครั้ง เมื่อวงดนตรีอยู่ในช่วงพัก เซบาสเตียนได้ปลีกตัวไปพบกับมีอา เขาขอโทษที่คืนนั้นเขาเผลอทำตัวทุเรศใส่เธอ เขาพูดอย่างหยอกล้อว่าให้นักดนตรีตัวจริงแบบเขาเล่นเพลงที่มีอาขอแบบนั้นมันออกจะน่าหงุดหงิดไปสักหน่อย ทั้งสองได้แนะนำตัวกันและพูดคุยกันอีกนิดหน่อย ก่อนที่เซบาสเตียนจะถูกเรียกกลับไปเล่นดนตรี เมื่อถึงเวลากลับบ้าน นักเขียนคนดังก็ยังคงพยายามจะพูดคุยกับมีอาให้ได้ มีอาที่คร้านจะต่อล้อต่อเถียง เมื่อเธอเห็นเซบาสเตียนที่กำลังจะเดินออกจากงาน เธอเลยตะโกนวานให้เขาช่วยหยิบกุญแจรถของเธอด้วย เพราะเธอรู้ว่าเซบาสเตียนไม่เคยเห็นกุญแจรถของเธอ และสุดท้ายก็ต้องเป็นเธอเองที่ต้องไปหยิบมัน มีอาเลยจะใช้เหตุผลนั้น เพื่อยุติการสนทนากับนักเขียนคนดัง ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเดินหารถของมีอา ทั้งสองได้พูดคุยหยอกล้อไปมา กระทั่งมาถึงจุดชมวิวที่มองเห็นเมือง แอล เอ ทั้งเมือง ท้องฟ้าในยามอาทิตย์อัสดงที่ไล่ระดับม่วง คราม และแสดอย่างสวยงาม เซบาสเตียนที่เริ่มมีใจให้กับมีอา เขาได้พยายามร้องเพลงจีบเธอตามประสาผู้ชายมาดเยอะ เซบาสเตียนรู้สึกว่าที่ที่พวกเขาอยู่มันช่างสวยงาม และเหมาะสำหรับคู่รักมายืนด้วยกัน เพียงแต่ตอนนี้ดันมีแค่เขาและเธอ แค่คิดมันก็น่าขัน เพราะเธอนั้นไม่ใช่สเปคของเขาเลยสักนิด เขารู้สึกเสียดายที่คืนดีๆต้องจบลงแบบนี้ และเมื่อมีอาได้ฟังเช่นนั้น เธอก็ได้ร้องเพลงตอบเขาว่าเป็นเธอต่างหากที่ต้องพูดคำพวกนั้นออกมา เขาก็ดูน่ารัก แต่ไม่มีทางที่จะหวั่นไหวกับคนแบบนั้นได้แน่นอน และเธอเองก็รู้สึกเสียดายเช่นกัน ที่คืนดีๆต้องจบลงแบบนี้ แม้คำร้องที่ทั้งคู่ได้เอ่ยออกมาจะออกไปทางลบ แต่ในใจของทั้งสองก็รู้ดีว่าพวกเขารู้สึกยังไงกันแน่ แต่ความโรแมนติกก็ต้องจบลงอย่างรวดเร็ว เมื่อแฟนหนุ่มของมีอาได้โทรเข้ามาหา และมันก็พอดีที่ทั้งคู่หารถของมีอาเจอ ที่จริงแล้ว รถของเซบาสเตียนนั้นอยู่หน้าบ้านที่จัดงาน เขาไม่จำเป็นต้องเดินมากับเธอเลย หากว่าเขาไม่ได้ชอบเธอ วันถัดมาเซบาสเตียนก็ได้มาหามีอาที่ทำงานของเธอ เขาได้ชวนเธอไปเดินเล่นหลังจากเลิกงาน ระหว่างที่ทั้งสองเดินออกจากสตูดิโอ ด้วยความที่มีอานั้นรักการแสดงเอามากๆ เธอเลยเล่าให้กับเซบาสเตียนถึงจุดต่างๆในสตูดิโอว่ามันเคยใช้ถ่ายหนังเรื่องอะไรบ้าง และสาเหตุที่เธอรักการแสดงมากขนาดนี้ เป็นเพราะคุณน้าของเธอก็เคยเป็นนักแสดงในคณะละครเร่ ตอนเด็กๆ เธอชอบไปดูหนังกับคุณน้าที่ห้องสมุดของเมือง ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านของเธอ เธอเคยเขียนบทและร่วมแสดงในห้องนอนของตัวเอง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงชอบอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ แต่บางครั้งเธอก็แอบคิดว่ามันอาจจะดีกว่า หากเธอทนเรียนกฎหมายในมหาลัยต่อไป แต่เซบาสเตียนก็ได้บอกกับเธอว่าสิ่งที่มีอาทำนั้นมันถูกแล้ว เขาเข้าใจในสิ่งที่มีอาทำดี ตัวเขายอมขับรถหลายไมล์เพื่อไปดื่มกาแฟ เพราะมันใกล้กับบาร์แจ๊สที่เขาชอบ เซบาสเตียนได้เชียร์ให้มีอาเขียนบทและแสดงเอง เธอจะได้ไม่ต้องไปทดสอบบทเห่ยๆพวกนั้นอีก แม้จะเป็นคำพูดที่ดูจะไม่มีสาร แต่แค่คำชมแค่นั้น มันก็ทำให้มีอานั้นดีใจเป็นอย่างมาก และก่อนที่จะพูดอะไรออกไปมากกว่านั้น มีอาก็ได้สารภาพตามตรงว่าตัวเธอนั้นเกลียดแจ๊สเอามากๆ เมื่อเซบาสเตียนได้ยินแบบนั้น เขาก็ถึงขั้นยืนนิ่งไม่ไหวติ่ง ก่อนที่เขาจะถามสาเหตุจากเธออย่างลนๆ พร้อมกับถามว่าคืนนี้มีอามีเวลาว่างไหม เขามีที่หนึ่งอยากจะให้เธอไป และที่ที่เซบาสเตียนพามีอาไปก็คือ บาร์แจ๊สที่เขาชอบ ขณะที่วงดนตรีบนเวทีขับขาน เขาก็พยายามอธิบายให้เธอฟังถึงความเจ๋งของมัน เขาบอกว่าดนตรีแจ๊สเกิดในโรงแรมซอมซ่อในนิวออร์ลีนส์ ที่นั่นมีคนแน่นขนาดไปหมด เลยทำให้พูดจาไม่รู้เรื่อง มีทางเดียวที่จะสื่อสารกันได้ นั่นก็คือดนตรีแจ๊ส แจ๊สคือการประพันธ์และการปะทะกันระหว่างนักดนตรีของแต่ละชิ้น ทุกครั้งที่เล่นมันจึงสดใหม่อยู่เสมอ และตอนนี้ดนตรีที่เขาชอบกำลังจะหายไป เขาจึงมีความฝันอยากจะเปิดบาร์แจ๊สเป็นของตัวเอง แทนบาร์แวนบิกที่กำลังจะปิดตัวลง และเป็นฝ่ายมีอาที่ต้องตกหลุมรักสายตาที่เป็นประกาย ขณะที่เซบาสเตียนเล่าถึงความฝันของเขา เธอรู้สึกราวกับได้พบคนที่คุยภาษาเดียวกันกับเธอ ในเวลาเดียวกัน มีอาก็ต้องขอตัวออกมารับสายโทรศัพท์ ซึ่งปลายสายได้โทรมาแจ้งข่าวดี มีอาสามารถผ่านรอบแรกในการคัดเลือกของนักแสดง และเธอต้องเตรียมตัวไปแคสรอบสองในเช้าวันจันทร์ เธอได้รีบนำข่าวดีนี้ไปบอกกับเซบาสเตียนอย่างดีใจ ซึ่งเซบาสเตียนก็ร่วมแสดงความดีใจกับเธออย่างออกหน้าออกตา ก่อนที่ทั้งสองจะเริ่มพูดคุยถึงบทที่มีอาต้องไปแคสรอบที่สอง และดูเหมือนมีอาจะยังไม่เข้าใจในตัวละครนี้เท่าไหร่นัก เซบาสเตียนจึงชวนเธอไปดูหนังคล้ายๆกันที่โรงหนังในเมือง ในช่วงสี่ทุ่มของวันจันทร์ที่กำลังจะมาถึง มีอาตัดสินใจไม่บอกเวลาที่ต้องไปแคส และยอมตกลงไปดูหนังด้วยกันกับเขา ทั้งคู่นั้นรู้ดีถึงจุดประสงค์ของการไปดูหนังครั้งนี้ เพราะมันเสมือนการไปเดทไกลๆ ทั้งสองพูดอย่างเคอะเขินว่าการดูหนังครั้งนี้ทำไปเพื่อการศึกษาเท่านั้น หลังจากแยกกับมีอา เซบาสเตียนก็ได้มาเดินเล่นอยู่ริมหาด หัวใจและใบหน้าของเขาตอนนี้มันอบอวลไปด้วยกลิ่นของความรักที่กำลังฟูฟ่องไปทั่ว เมื่อมาถึงเช้าวันจันทร์ที่มีอาต้องมาแคสรอบที่สอง แค่เริ่มแคสแค่ประโยคเดียว ทางทีมงานก็บอกให้เธอพอได้แล้ว พร้อมกับบอกว่าทางทีมงานจะติดต่อไปทีหลัง มีอาเธอรู้คำตอบนั้นดีว่ามันหมายความว่ายังไง เธอขับรถกลับอย่างหัวเสีย แต่เมื่อเธอผ่านโรงหนังที่มีนัดกับเซบาสเตียนคืนนี้ ใบหน้าของเธอก็ค่อยๆยิ้มออกมา แต่เรื่องไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อแฟนหนุ่มของเธอที่เพิ่งคบกันได้หนึ่งเดือน เขาได้มาบอกว่าคืนนี้ พวกเขาต้องไปทานอาหารกับพี่ชายของเขาที่เข้ามาเยี่ยมในเมือง แต่เพราะมีอาไม่มีข้อมูลติดต่อของเซบาสเตียน เธอจึงไม่สามารถเลื่อนนัดกับเขาได้ ตลอดเวลาที่มีอาทานอาหารกับผู้ใหญ่ ครอบครัวของแฟนเธอก็เอาแต่พูดเรื่องที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ มีอาก็เลยเอาแต่ใจลอย พลางกับกังวลกลัวว่าคนที่เธอนัดจะต้องรอเก้อ ทางด้านเซบาสเตียนที่รอมีอาอยู่หน้าโรงหนัง เมื่อเลยเวลานัดแล้ว เขาก็ต้องเดินคอตกเข้าไปดูหนังคนเดียว มีบางครั้งที่เซบาสเตียนก็ชะโงกขึ้นมา ด้วยความหวังว่าเธอคนนั้นแค่มาสาย ส่วนทางมีอาที่กำลังใจลอย เมื่อเธอได้ยินเสียงเพลงแจ๊สที่กำลังเล่นผ่านลำโพงของร้าน มันก็ทำให้เธอหลุดออกจากภวังค์ มีอาได้ลุกขึ้นยืน พร้อมกับกล่าวขอโทษ เธอได้รีบวิ่งตรงไปยังโรงหนังที่นัดกับเซบาสเตียน และเพื่อให้เขาได้เห็นเธอชัดๆ เธอเดินตรงไปยังจอที่เครื่องฉายหนังกำลังทำงาน เซบาสเตียนที่เห็นหญิงสาวคนนั้น เขารีบลุกขึ้นพร้อมกับใบหน้าที่ดีใจอย่างเก็บไม่มิด ระหว่างที่ทั้งคู่ดูหนังด้วยกัน นิ้วมือของทั้งสองคนก็ค่อยๆขยับหากัน จนที่สุดต่างฝ่ายต่างก็กุมมือของกันและกัน และในจังหวะที่ใบหน้าของทั้งคู่จะขยับถึงอีกฝ่าย ฟิล์มหนังที่กำลังเล่นก็ดันมาเสีย ทำให้ทั้งคู่รู้สึกเสียดายอยู่ไม่น้อย มีอาเลยตัดสินใจชวนเซบาสเตียนไปท้องฟ้าจำลอง เหมือนฉากที่อยู่ในหนัง ทั้งคู่แอบเข้าไปในท้องฟ้าจำลองด้วยกัน พวกเขาได้เต้นรำไปทั่วห้องโถง และรับจูบแรกกันอย่างโรแมนติกในห้องท้องฟ้าจำลอง ฤดูใบไม้ผลิได้ผ่านไป ฤดูร้อนได้มาเยือน ตอนนี้มีอาได้ตัดความสัมพันธ์กับแฟนของเธอ และมาคบกับเซบาสเตียนอย่างเป็นทางการ ในเวลานี้มีอาก็กำลังเขียนบทละครให้กับตัวเอง ตามที่เซบาสเตียนแนะนำ ส่วนเซบาสเตียนก็ยังคงเล่นดนตรีในบาร์แจ๊สเพื่อเก็บเงินและทำตามความฝันของตัวเอง ทั้งคู่ได้ออกมาเที่ยวเล่นและทำกิจกรรมของคู่รักตลอดฤดูร้อน แต่แล้วคืนหนึ่งเพื่อนเก่าของเซบาสเตียนที่มีชื่อว่าคีธก็ได้มาชักชวนเขาทำวงดนตรีสมัยใหม่ด้วยกัน แต่เซบาสเตียนก็ได้กล่าวปฏิเสธทันที เพราะตัวของเขารู้ดีว่ามันไม่ใช่ดนตรีที่เขาอยากเล่น ตอนนี้มีอาก็ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันกับเซบาสเตียนแล้ว เธอทำเซอร์ไพรส์ด้วยการออกแบบโลโก้ร้านของเขา มีอาได้ตั้งชื่อร้านว่าเซปส์ โดยเธอได้เปลี่ยนตัวอัญประการเป็นตัวโน้ตดนตรี เพื่อแสดงความรักที่เซบาสเตียนมีแก่ให้ดนตรีแจ๊ส แต่เจ้าตัวก็ดันมีชื่อที่อยู่ในใจอยู่แล้ว เขาเลยต้องปฏิเสธชื่อที่มีอาเสนอไป ตอนนี้ความฝันของทั้งสองคนต่างก็มีอีกคนอยู่เป็นส่วนประกอบ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่เซบาสเตียนเตรียมตัวออกไปทำงานอย่างเช่นทุกวัน เขาก็เผอิญได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์ ระหว่างมีอาและแม่ของเธอ คุณแม่ได้ถามถึงความเป็นอยู่ของลูกสาวและอนาคตของเธอ ซึ่งมีอาก็พยายามพูดปกป้องแฟนตัวเอง ได้บอกว่าเขากำลังเก็บเงินเพื่อเปิดบาร์แจ๊สของตัวเอง ถึงตอนนี้เขาจะยังไม่มีงานที่มั่นคง แต่สักวันเธอเชื่อว่าเซบาสเตียนจะสามารถทำตามความฝันของเขาได้ แต่ทางเซบาสเตียนที่ได้ฟังเช่นนั้น เขาก็ได้ยอมเปลี่ยนความคิดไปตอบตกลงรับงานกับคีธเพื่อที่เขาจะได้มีงานที่มั่นคง และสร้างอนาคตไปกับเมีย คีธได้เสนอให้เขาไปทัวร์คอนเสิร์ตเพื่อโปรโมทวงใหม่ โดยเซบาสเตียนจะได้รับค่าแรงอาทิตย์ละพันเหรียญ แถมยังไม่รวมค่าตัวและค่าอื่นๆอีกต่างหาก ซึ่งมันก็เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจมากสำหรับเซบาสเตียนในเวลานี้ เมื่อถึงเวลาทดสอบวง เซบาสเตียนรู้สึกเงอะงะไปหมด หลังจากที่คีธเปิดเสียงดนตรีสมัยใหม่ร่วมเข้ามาในการซ้อม คีธรู้ดีว่าดนตรีแบบนั้น มันไม่ถูกใจความเป็นศิลปินของเซบาสเตียนแน่ เขาที่กลัวว่าเซบาสเตียนจะเปลี่ยนใจ จึงได้อธิบายว่าเขาเข้าใจความรู้สึกของเซบาสเตียนดี แต่ดนตรีแบบนั้นคนสมัยใหม่เขาไม่นิยมกันแล้ว มันจะดีกว่าหากเซบาสเตียนเลิกยึดติดกับอดีต แล้วมุ่งเน้นไปที่อนาคตแทน คนที่ไม่มีทางเลือกก็ได้แต่ฟังคำพูดพวกนั้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ ในคืนนั้นเซบาสเตียนก็ได้มาเล่นเพลงประจำ โดยที่มีมีอาคอยร้องเพลงคู่กัน ทั้งคู่นั้นไม่รู้เลยว่าชีวิตหลังจากนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายขนาดไหน หลังจากที่เซบาสเตียนได้เซ็นสัญญา เขาก็ต้องเอาแต่หมกตัวอยู่กับการซ้อม และการเตรียมตัวสำหรับโปรโมทวงใหม่ ส่วนมีอา เธอได้ตัดสินใจลาออกจากงาน และเช่าโรงละครเพื่อทุ่มเวลาไปกับการซ้อมและเขียนบทสำหรับการแสดงเดี่ยวของเธอ วันเวลาที่ผ่านไป ทั้งสองต่างก็ยุ่งอยู่กับงานที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ มีอาที่เคยมีเซบาสเตียนคอยให้กำลังใจและให้ไอเดีย มาตอนนี้เธอก็ต้องทำมันทุกอย่างเพียงคนเดียว ส่วนทางด้านเซบาสเตียน วงของเขาได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เขาจึงต้องสละเวลาส่วนใหญ่ในบ้านไปกับเวลางาน และกว่าที่เขาจะกลับมาถึงบ้าน มันก็เป็นเวลาที่มีอาเข้านอนและเรียบร้อย คืนหนึ่ง มีอาก็มีโอกาสไปชมคอนเสิร์ตของแฟนหนุ่มตัวเอง ขณะที่เซบาสเตียนบรรเลงบนเวที เธอรู้สึกได้เลย เซบาสเตียนคนที่มีความฝันตอนนี้ มันได้ถูกความสำเร็จครอบงำเป็นที่เรียบร้อย และมันก็ยิ่งชัดเจนเมื่อมาถึงฤดูใบไม้ร่วง เธอรู้สึกถึงระยะห่างระหว่างเธอกับเซบาสเตียนตอนนี้ มันยิ่งห่างกันมากกว่าเดิม เธอไม่ได้เจอเซบาสเตียนมาพักใหญ่ เนื่องจากเขายุ่งอยู่กับการทัวร์ โทรไปหาก็ได้แต่ฝากข้อความเสียง แต่การงี่เง่าก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี เมื่อมีอามาถึงบ้าน เธอก็ต้องประหลาดใจที่เซบาสเตียนก็ได้อยู่เตรียมเซอร์ไพรส์ดินเนอร์สำหรับเธอแล้ว การพบกันในครั้งนี้ทำให้หัวใจมีอากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เซบาสเตียนบอกว่าเขามีเวลาแค่คืนนี้คืนเดียว ไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องมาหามีอาให้ได้ ก่อนที่เช้าวันรุ่งขึ้นเขาต้องกลับไปทัวร์ต่อ ระหว่างดินเนอร์ เซบาสเตียนที่เห็นอาการไม่ค่อยดีนัก เมื่อเขาถามเกี่ยวกับการแสดงของมีอา เขาจึงได้พูดให้กำลังใจเธอไปยกใหญ่ แต่เมื่อมีอาถามถึงสิ่งที่เซบาสเตียนจะทำหลังจากจบทัวร์ เซบาสเตียนก็ตอบว่าเขาไม่มีเวลาแน่นอน เมื่อจบทัวร์นี้พวกเขาอาจจะเริ่มบันทึกเสียงใหม่ และออกทัวร์อีกครั้งเพื่อโปรโมทอัลบั้ม มีอาที่เห็นว่าแฟนหนุ่มของตัวเองเริ่มให้ความสำคัญกับความสำเร็จมากกว่าความฝัน เธอได้พยายามพูดเตือนถึงความฝันของเขาก่อนหน้า แต่เซบาสเตียนก็ได้ตอบว่าตอนนี้ เขาก็ประสบความสำเร็จในวงการดนตรีไม่ต่างจากที่เขาฝันเท่าไหร่นัก เขามีอาชีพที่มั่นคงไม่เหมือนก่อนหน้า แถมถ้าเขาเปิดร้านแบบนั้นมีหวังเจ๊งแน่ แต่มีอาก็ไม่ได้คิดแบบนั้น เมื่อต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลที่แข็งแรง การพูดคุยของทั้งคู่มันจึงเลยเถิดไปเป็นการโต้เถียง มีอาที่ทนไม่ไหว เธอได้ลุกขึ้นและเดินออกไปในที่สุด และแล้ววันแสดงเดี่ยวของมีอาก็มาถึง เซบาสเตียนได้ให้สัญญากับมีอาเป็นอย่างดี ไม่ว่ายังไงเขาก็จะมาดูการแสดงของเธอให้ได้ แต่ทุกอย่างก็ผิดแผนไปหมด เมื่อเซบาสเตียนลืมว่าคืนนี้ เขามีนัดถ่ายรูปขึ้นปกนิตยสารตอนทุ่มครึ่ง ซึ่งมันก็เป็นเวลาเดียวกันที่การแสดงของมีอาเริ่ม มีอาเธอเริ่มการแสดงเดี่ยวของเธอ ในขณะที่เซบาสเตียนก็ถ่ายรูปอย่างใจลอย เพราะกลัวว่าจะไปดูการแสดงของแฟนตัวเองไม่ทัน และเมื่อการแสดงจบลง มีอาก็เห็นว่ามีแค่เพื่อนและผู้ชมไม่กี่คนเท่านั้น แถมที่นั่งของเซบาสเตียนก็ยังว่างอีกด้วย และวันแย่ๆสำหรับเธอก็ยังไม่จบ เมื่อเธอแอบไปได้ยินผู้ชมบ่นเกี่ยวกับบทและการแสดงของเธอที่มันห่วย ส่วนเซบาสเตียนที่รีบมายังโรงละคร เมื่อเขาเห็นว่าแฟนตัวเองกำลังเก็บของ เขาก็รีบไปขอโทษที่วันนี้เข้ามาไม่ทัน ทางด้านมีอาที่วันนี้ทั้งวันมันหนักเกินไปแล้วสำหรับเธอ บ่อยครั้งในช่วงเวลาที่เธอต้องการเขา เซบาสเตียนก็ไม่สามารถให้เธอได้ เธอได้บอกกับเซบาสเตียนทั้งน้ำตาว่าทุกอย่างมันจบแล้ว เธออับอายเกินพอแล้ว ไม่มีใครมาดูเธอเลยวันนี้ เธอไม่มีตังค์จะจ่ายค่าโรงละครด้วยซ้ำ เธอบอกกับเซบาสเตียนว่าตัวเองจะกลับไปอยู่บ้านของพ่อแม่สักพัก วันเวลาได้ผ่านไป ในเวลานี้เซบาสเตียนก็จบการทัวร์คอนเสิร์ตรอบแรกเป็นที่เรียบร้อย ในเช้าของวันหนึ่ง เขาก็ได้รับสายโทรศัพท์จากหญิงปริศนา หญิงสาวคนนั้นโทรมาหามีอา แต่เบอร์ของเซบาสเตียนก็เป็นเบอร์เดียวที่เธอสามารถติดต่อได้ เธอคนนั้นโทรมาแจ้งว่ามีอาผ่านการคัดเลือกให้ไปแคสการแสดงในบ่ายของวันพรุ่งนี้ พวกเขาประทับใจการแสดงมีอาจากผลงานโรงละครก่อนหน้า เซบาสเตียนที่ตื่นเต้นกับข่าวนี้ เขาได้รีบขับรถมาหามีอาอย่างรวดเร็ว และเมื่อทั้งสองได้พูดคุยกัน มีอาที่ถอดใจกับการแสดงไปแล้ว เธอก็ได้ปฏิเสธเซบาสเตียนอยู่ท่าเดียว เธอคิดว่ามันอาจจะจริงสำหรับคำพูดของเซบาสเตียนก่อนหน้า ที่ว่าความฝันของเขาได้เปลี่ยนไปเมื่อโตขึ้น และตอนนี้เธอเองก็เริ่มคิดว่าเธอนั้นเหมาะกับการเป็นคนธรรมดา บางทีมันอาจจะถึงเวลาที่เธอต้องกลับไปเรียน เธอออกจากการเรียนกลางคัน มาวิ่งตามความฝันหกปี และไม่เคยทำสำเร็จสักครั้ง แถมในเวลานี้เธอรู้สึกไม่อยากจะทำมันอีกแล้ว ทางด้านเซบาสเตียนก็ยืนกรานว่ามีอานั้นดีพอสำหรับการแสดง จนสุดท้ายเขาก็ได้มัดมือชก โดยบอกว่ามีอาเธอมีนัดออดิชั่นตอนห้าโมงเย็น และเขาจะขับรถมารับเธอตอนเจ็ดโมงเช้า และก่อนที่เซบาสเตียนจะขับรถออกไป มีอาก็ได้ถามว่าเขาหาบ้านเธอได้ยังไง เซบาสเตียนได้บอกว่าเธอเคยพูดว่าบ้านของตัวเองอยู่ตรงข้ามกับห้องสมุด เป็นเธอเองที่ต้องประหลาดใจ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเธอ แต่เซบาสเตียนก็ยังจำได้ไม่ลืม ในวันต่อมา มีอาก็ยอมให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง เมื่อเธอเข้าไปในห้องออดิชั่น ทางทีมงานออดิชั่นก็ได้แจ้ง ว่าที่จริงแล้วพวกเขายังไม่มีบท แต่พวกเขาจะร่วมเขียนบทกับนักแสดงเป็นเวลาสามเดือน และถ่ายทำสี่เดือน ซึ่งทั้งหมดที่จะทำ พวกเขาจำเป็นจะต้องไปทำถึงปารีส และการออดิชั่นครั้งนี้ ทางทีมงานก็ได้ให้อิสระกับมีอา ให้เธอแสดงและเล่าอะไรก็ได้ ซึ่งเธอก็ได้เล่าและแสดงเรื่องการเดินทางของคุณน้าของเธอ เมื่อจบการแสดง ทางทีมงานนั้นดูประทับใจในการแสดงของเธอเป็นอย่างมาก พวกเขาก็ยังบอกเป็นในๆว่ามีอามีโอกาสสูงที่จะได้รับคัดเลือก หลังจากเสร็จการออดิชั่น ทั้งสองก็ได้มานั่งด้วยกันที่ท้องฟ้าจำลอง สถานที่เดทแรกและจูบแรกของทั้งคู่ พวกเขาต่างเปิดใจและพูดคุย จนได้บทสรุปว่าพวกเขาจะยังคงทำหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบต่อไป มีอาก็คงต้องทุ่มเททุกอย่างไปกับการแสดงที่ได้รับ ส่วนเซบาสเตียนจะยังคงอยู่ที่นี่ ทำตามความฝันของเขาต่อไป ถึงมันจะน่าเสียดายนิดๆ ที่ความฝันของพวกเขาจะไม่มีอีกคนอยู่ในนั้นแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ได้สัญญาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาทั้งสองจะยังรักอีกฝ่ายอยู่เสมอ หน้าหนาวในอีกห้าปีต่อมา มีอาได้กลับมายังร้านกาแฟที่เธอเคยทำงาน แต่เพียงในฐานะนักแสดงคนดังแล้ว เธอมีสามีที่แสนดี และมีลูกสาวที่น่ารัก แถมในคืนนี้ เธอกับสามีก็มีนัดไปดูการแสดงของเพื่อนเธอที่โรงละครในเมือง บนถนนเส้นเดิมที่มันก็ยังคงแออัดเหมือนอย่างเช่นทุกวัน เมื่อเลยเวลาการแสดง ทั้งคู่จึงเปลี่ยนแผนหาอะไรมาทาน พวกเขาเดินสุ่มเข้าไปในร้านที่ไม่รู้จัก แต่เมื่อมีอาเข้ามาข้างใน เธอก็ต้องประหลาดใจกับโลโก้ของร้าน ที่มันช่างคล้ายกับอันที่เธอเคยออกแบบ แถมภายในร้านก็ยังตกแต่งไปด้วยของที่คุ้นตา ตอนนี้เซบาสเตียนก็สามารถทำตามความฝันของตัวเองได้แล้วเช่นกัน เขามีบาร์แจ๊สดั้งเดิมของตัวเอง ภายในร้านของเขา ผู้คนต่างเบียดเสียดเพื่อดูการแสดงที่ทางร้านเตรียมเอาไว้ ในขณะที่เซบาสเตียนขึ้นมาแนะนำวงดนตรีอย่างร่าเริง เขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อเขาเห็นคนรักของตัวเองอยู่ในกลุ่มคนดู เซบาสเตียนที่พูดไม่ออก เขาจึงเดินไปยังเปียโนอย่างใจลอย ก่อนที่นิ้วของเขาจะค่อยๆขยับ และบรรเลงเพลงที่เขาและเธอมักจะร้องด้วยกันอยู่เป็นประจำ ขณะที่เขาบรรเลงเพลงนั้น ทั้งคู่ต่างก็รู้สึกว่าสถานที่ที่พวกเขาอยู่ตอนนี้ มันมีแค่เขาและเธอเท่านั้น ภาพหวานๆของเซบาสเตียนก็ได้แล่นเข้ามาอย่างชัดเจน ถ้าหากเขามีโอกาสอีกครั้ง เขาจะจูบเธอตั้งแต่วันแรกที่พบ ถ้าหากเขาไม่รับข้อเสนอของคีธ เขาก็คงยังอยู่กับเธอทุกเวลา ถ้าหากเขาไปดูการแสดงของเธอทัน ก็คงจะเป็นเขาคอยปรบมือให้เธออย่างเสียงดัง และถ้าหากวันนั้น เขายังคงทำความฝันของตัวเอง วันนี้ก็คงเป็นเขาที่ได้ยืนเคียงข้างเธอ มีลูกที่น่ารัก มีบ้านที่อบอุ่น ได้มานั่งที่นั่งข้างเธอตอนนี้ และเป็นคนที่ได้จูบเธอทุกวัน แต่น่าเสียดายที่ทุกอย่างล้วนเกิดจากคำว่าถ้าหาก เพราะทุกสิ่งที่คิดมาล้วนแต่เป็นจินตนาการที่ได้แต่คิดเท่านั้น เมื่อสิ้นสุดบทเพลงที่เซบาสเตียนเล่น สามีของมีอาก็ได้ถามเธอ ว่าอยากอยู่ต่อไหม มีอาครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง แต่สุดท้ายเธอก็ได้ปฏิเสธ ระหว่างที่จะออกจากร้าน มีอาได้หยุดที่หน้าประตู เธอได้หันหลังกลับไปมองเซบาสเตียน และทางเซบาสเตียนเองก็มองมาทางเธออยู่แล้ว ทั้งคู่ยิ้มให้กัน ราวกับว่าความรักของพวกเขาจะยังอยู่ และเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทั้งคู่ตลอดไป แม้ว่าในวันนี้ ความรักของทั้งสองมันอาจจะจบได้ไม่เหมือนที่คิดเอาไว้ แต่ในช่วงชีวิตหนึ่ง พวกเขาทั้งคู่ต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเป็นความฝันของกันและกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ หากว่าชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ สุดท้ายถ้าเรนพูดอะไรผิด หรือพูดอะไรไม่เหมาะสมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ผม Midnight Rain ช่องสปอยหนังกล่อมนอนก็ต้องกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์และฝันดีนะครับ